สวัสดีครับ พบกับเหมานพรุประภาสิรินะครับกับรายการฝึกรู้คู่คุณธรรมครับ วันนี้รายการของเราครับได้นำเรื่องราวและแบบอย่างของการฝึกพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งประกอบไปพร้อมกับเรื่องของระเบียบวินัย คุณธรรมและจริยธรรมครับ เรื่องราวจะน่าติดตามขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
โอ้โห งานก็ตก เงินก็ไม่มีใช้ พ่อแม่ก็ต้องให้ตังค์อีกโหอะไรวะเนี่ย เข้าไปเลย ฉันบอกให้เข้าไปเลยไง เชื่อฉันดิ เข้าไปจี้เลย ตอนนี้แกไม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอ เข้าไปเลย เข้าไปดิ ฉันบอกให้เข้าไปไง
นาย นายอย่าทำเลยนะ นายเชื่อเราเถอะ ตัวนายเองเนี่ยยังมีทางออกที่ดีอีกตั้งเยอะ ถ้านายทำไปเนี่ยพ่อแม่นายอาจจะเสียใจ และตัวนายเองอาจจะติดคุกได้นะ เชื่อเราเถอะ
โอ้ย
ประกาศ ประกาศ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดอบรมวิชาชีพ เพื่อให้ผู้ตกงานได้พัฒนาฝีมือแรงงานของท่าน เพื่อพาท่านสู่ความสำเร็จ
แม่ครับ ผมโอนตังค์ให้แม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับแม่ รักแม่มากครับ เออ คุณครับ
คะ
คุณทำกระเป๋าตกอะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ เราเคยเจอกันหรือเปล่าคะ
อ๋อ คงจะเคยเจอครับ เพราะว่าผมก็อาศัยอยู่ในซอยนี้เหมือนกัน
การให้โอกาสผู้อื่น ได้ประสบกับความก้าวหน้า นับเป็น สิ่งที่ดี และน่ายกย่อง
วันนี้หมดเวลาของฝึกรู้คู่คุณธรรมแล้วนะครับ เจอกับเหมาได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
พัฒนาคนเพื่อพัฒนาชาติ โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน